จังหวัดชลบุรี เทียบท่าเรือสัตหีบแล้ว MV Doulos Hope เรือหนังสือลอยน้ำนานาชาติพร้อมเปิดให้ชมระหว่างวันที่ 14 ตุลาคม ถึงวันที่ 2 พฤศจิกายน 2568 นี้ วันนี้ 16 ตุลาคม 2568 พลเรือโทภานุมาศ ธนพานิช ผู้บัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบเป็นประธานเปิดงานหนังสือลอยน้ำนานาชาติที่มาเยือนประเทศไทยบนเรือ MV Doulos Hope ซึ่งจอดเทียบท่าณ ท่าเรือจุกเสม็ด ฐานทัพเรือสัตหีบ จังหวัดชลบุรี โดยมี Mr. Jonathan Birdsall กัปตัน MV Doulos Hope Mr. Nidhin. Sebastian Director ลูกเรือนานาชาติ ร่วมให้การต้อนรับ สำหรับเรือ MV Doulos Hope ถือเป็นเรือบรรทุกหนังสือและทรัพยากรความรู้ลำใหม่ในเครือของ GBA Ships e.V. ซึ่งมีพันธกิจนำความรู้ความหวัง และแรงบันดาลใจไปยังประเทศต่างๆ ทั่วโลก ภายในเรือมีหนังสือและสื่อการเรียนรู้กว่า 2,000 รายการครอบคลุมหลากหลายหมวดหมู่ ด้านการศึกษาวัฒนธรรมและการพัฒนาชีวิตโดยมีอาสาสมัครจากกว่า 35 ประเทศทั่วโลกมาร่วมแบ่งปันความรู้ความช่วยเหลือ และแรงบันดาลใจให้แก่ผู้คนในประเทศที่เรือมาเทียบท่า สำหรับงานหนังสือลอยน้ำนานาชาติ MV Doulos Hope เปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าชมระหว่างวันที่ 14 ตุลาคม ถึงวันที่ 2 พฤศจิกายน 2568 ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจุด00 น. ถึง 17.30 นาฬิกา เปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์ ปิดทุกวันจันทร์ ภายในงานมีร้านจำหน่ายหนังสือและสื่อการเรียนรู้จากทั่วโลก รวมถึงกิจกรรมแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมกับอาสาสมัครนานาชาติ ค่าเข้าชมผู้ใหญ่อายุ 13-64 ปี 20 บาท รับเฉพาะเงินสดและเด็กอายุต่ำกว่า 12 และผู้สูงอายุ 65 ปีขึ้นไปเข้าชมฟรี นิราช นันทพลทิพย์ศรีข่าวภาพจังหวัดชลบุรี PP News Thailand รายงาน